ฮ่องเต้เสด็จ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พาไปเที่ยวที่ปายครับ มาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ปายก็คืออำเภอหนึ่งของแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่พักของเราคือปายวิลเลจครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่ปายวิลเลจเนี่ยตั้งอยู่ในตัวเมืองปาย บรรยากาศดีมาก บ้านพักเป็นแบบหลังๆแบบนี้ แต่มีต้นไม้รายล้อมครับ ใกล้ๆที่พักของเรามีถนนคนเดินปายครับ สามารถที่จะเดินจากที่พักไปได้เลย แล้วก็เราไปแช่น้ำร้อนครับ ที่โป่งน้ำร้อนไทรงาม แล้วถึงช่วงเวลาที่สนุกสนานกันครับ
จะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนชีวิตว่า จะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรง
พาไปเที่ยวอีกที่ครับ คือทะเลหมอกหยุนไหล เดินทางเข้าไปเลยครับ เดินไปเรื่อยๆ ชมวิว ชมธรรมชาติ บรรยากาศในวันที่เราไปค่อนข้างดีครับผม ก็คือไม่หนาวมาก เพราะว่าเราตื่นสายครับ ไปสายแล้ว ดังนั้นหมอกก็เลยจะสลายจางหายไป ทั้งที่จริงเราควรที่จะได้มาชมหมอกครับไม่เป็นไร หมอกไม่มีก็ชมวิวไปครับ วิวโดยรอบจะเป็นภูเขาครับ คนก็มาเที่ยวกันพอสมควรครับในวันที่เราไป บรรยากาศดี มองไปตรงไหนก็ดีไปหมดครับ ถือว่าเพลิดเพลินชมวิวไปละกันครับตรงนี้เป็น100ที่บอกรัก 20 ที่ขอแต่งงานครับผม โรแมนติกสุดๆครับ ไหนชมวิวเขาหน่อยสิ สวยไหม ชมแต่วิวอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เสียดายว่าหมอกมันจางสลายหายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรชดเชยด้วยวิวแล้วกัน เต็มอิ่มไปเลยครับ วิวรอบๆ เผื่อว่าจะมาตามรอยเที่ยวกันครับ แล้วก็มาถึงช่วงสนุกสนานของพวกเราครับ
我们一起学猫叫，
คือช่วงเดินแบบเล่นๆครับ
一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
ให้ทุกที่เป็นรันเวย์ครับผม และมาถึงอีกที่ที่อยากแนะนำครับ ก็คือหมู่บ้านสันติชล ไปแต่งชุดจีน เดินชิลๆเล่นๆกัน อาตีน้อยครับ คนนี้ และฮองเฮาเสด็จครับ ฮองเฮาก็มา แดดร้อนนิดนึงนะฮองเฮา แต่ก็วิวดีบรรยากาศใช้ได้เลยครับ เหมือนอยู่ในเมืองจีนจริงๆ และก็ถึงช่วงแสดงซีรีส์จีนครับ
ฮ่องเต้เสด็จ
ฮ่องเต้ก็มา
แว
หรือจะเป็นท่านจอมยุทธครับ เฟี้ยวสุดๆเลยครับผม <laughs> อีกที่ครับก็คือสนุกสนานกับชิงช้าจีนยูนนานครับผม ตรงนี้จะมีคนหมุนให้ครับ เป็นชาวบ้านของหมู่บ้านสันติชลครับผม ก็ถือว่าสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปครับ
IQ 青春心至高潮，創造力量同幻想會嚇你一跳。小雲同小吉好重要，美夢如炸彈，開心的轟炸，
แล้วก็จบรีวิวแล้วครับ
天空落日也偷笑。
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผม